วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า โฮโฮโฮตอนนี้กลับไปเป็นคริสต์มาสที่นอร์เวย์นะครับ หิมะตกแล้ว <laughs> แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะ test Zeekr X อันนี้เป็น all wheel drive นะครับ แล้วก็ตอนแรกผมก็คิดว่าจะขับ 1,000 กิโลเมตรแต่ว่าวันนี้เราเริ่มสายนะมัน 11โมงครึ่งแล้วครับ ปกติเราน่าจะเริ่มสัก 9 โมงนะครับ ว่าเรามีธุระกับลูกนิดหน่อยนะ ต้องไปหาหมอนะไม่ไปหาหมอมันเป็นเกี่ยวกับคล้ายๆ nurse อะไรอย่างนี้นะครับ แค่เช็ค routine check นะครับ แต่ว่าโอเค แต่ว่าผมก็ได้ขับ 1,000 กิโลเมตรกับ Volvo EX30 แล้วแบตเตอรี่มันเหมือนกับเปียบมันชาร์จเหมือนกับเปียบนะครับ ก็รู้สึกว่ามันก็ซ้ำๆหน่อยนะครับ แต่ว่า เราอยากจะไปภูเขาที่มีหิมะนะครับ เยโลไม่รู้คุณเคยได้ยินไหมแต่ว่าเราไปเยโลไม่ได้มันไกลไปเราจะไป Gol มันก็ไปภูเขานะครับ กับคันนี้ผมก็จะรู้มันจะแบตเตอรี่มันจะเย็นไหมมันจะ cold gate ไหมมันจะกินไฟเยอะไหมแล้วก็ถ้าขับที่มันเป็นหิมะอะไรมันจะ work ดีไหมครับ ก็มันก็มีวิธีเดี๋ยวเราต้อง test ดูว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้กำลังชาร์จรถกลับไปถึง 100%มันไม่ต้อง 100%ก็ได้เป๊ะก็ได้เอ้ย เสร็จแล้วกันเนี่ย เมื่อกี้มันอ๋อเนี่ยเสร็จแล้วอ๋อเนี่ยมันมีจอเนี่ยฮะเลิศนะครับอ๋อโอเคโอเคแล้วเราถอดนี้ก็ได้ครับ จบ โอเคอ๋อสบายดีกลับมานอร์เวย์นะครับ เรามี charging station 2 อัน ในโรงรถนะครับ easy 11 กิโลวัตต์ อันนี้ก็ 11 กิโลวัตต์ 400 โวลต์ AC นะครับ แล้วก็ข้างนอกนั่นก็มีอีกอันหนึ่งนะครับ <laughs> บ้านนี้มี 13 กิโลวัตต์ AC นะครับ เข้ามาในบ้านนะ ไฟเยอะมากนะครับ โอเค แต่ว่า อย่างหนึ่งที่มันแปลกคือผมก็เซาะดูแล้วนะ ในนี้แบบเฮ้มันฮะมัน อันนี้เป็นที่ชาร์จ โอเค อันนี้อะไรนะ ไม่รู้นะ แล้วก็เซาะ หา 12 โวลต์ outlet ไม่มี หาที่ไหนก็ไม่มี ก็ไม่มีมั้ง ข้างหลังก็ไม่มี ก็เป็นไร เราก็เอา EcoFlow มาด้วยเพราะเราต้องชาร์จกล้องวิดีโอนะครับ ก็ เช็คข้างหลังนี่มีก่อนเนี่ย มีสักที่ โอเคช่างมัน เรามี EcoFlow ชาร์จเพื่อจะชาร์จกล้องนะครับ เรามีกล้อง ทั้งสองอันนะครับ แล้วก็ผมก็หาดูว่าเอ๊ะมันไม่มี glove box นะ คิดว่าไม่มีนะก็ลองเช็คตัวนะฮะ มีไหน open glove box ก็ไม่มีหา เข้าไปนี่ หาไม่เจอ ผมได้ส่งอีเมลถาม Zeekr แล้วว่า Zeekr X มันไม่มี glove box หรอมันมี 12 โวลต์ outlet ใช่ไหม <laughs> โอเค แต่ว่าเราจะเดินทางไป Gol นะครับ 185 กิโลเมตรจากนี้รถมันคำนวณว่าตอนเราไปถึงเราจะเหลือ 67%อ๋อก็ดีก็แปลว่าเราไปกลับก็ได้นะครับ แต่ว่าเราคงจะจอดชาร์จนิดหน่อย test ดูว่าเป็นยังไงนะครับแล้วนี่มันไม่ใช่เป็น challenge มันต้องขนาดนั้นนะครับ เราก็มี car scan อยู่นี่นะครับ อุณหภูมิแบตเตอรี่ 18.5 องศานะครับ เราพยายามจะอุ่นแบตเตอรี่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ ไม่รู้อะมันก็อุ่นได้ส่วนหนึ่งแล้วมันก็เริ่ม cool down มันก็โอเคช่างมันช่างมันไม่อยากจะ วุ่นวายกับอันนี้นะครับ เรามีอันนี้นะมันเป็นฟีเจอร์ Battery temperature มันก็ adjust แล้วมันจะ adjust แค่ไหนเนี่ยโอเคโอเคปิดโอเคโอเคช่างมันตอนนี้เตรียมตัวไปแอล ภูเขาครับแต่ว่า โอเคจะบอกอะไรอย่างนะครับที่มันแปลกนะ คือ ตอนนี้นะครับมัน 11โมงครึ่งนะ แล้วก็เป็นเดือนวันไหนนะกุมภาอะไรไม่รู้เดือนโอเคแต่ว่า นาฬิกานี้อ่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับ คือ อันนี้มันโชว์ว่าเป็น ธันวา32ธันวา6โมงอันนี้เป็นเวลาจีนหรือว่าอะไรเนี่ย แล้วทำไมมันใช้2นาฬิกาทำไมมันไม่เป็น system เดียวนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่า เมื่อวานมันก็ยังโอเคนะอยู่ดีๆเมื่อเช้านี้กลายเป็นอย่างนี้แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องตั้งนาฬิกาที่ไหนเนี่ยมัน voice อะไรเนี่ยมันหา ช่างมันโอเคอ่ะปะขับไปแล้ว โอเคเราขับไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนที่มันตรงหน่อยนะแล้วก็Adaptive Cruise Control work แต่ว่า Auto Steer ไม่ work นะครับมันไม่เห็นเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็น Tesla เนี่ยมันจะ work นะมันก็เนี่ยมันมีเส้นโอเคขึ้นมาบางทีมันขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับพวงมาลัยโอเค เอาไม่ใช่เอาเข้ามาเข้ามา เราต้องเนี่ย ACC แต่ว่าเราจะ LCC นะครับมีไหน LCC ไม่มีอ่ะไม่มี อ๋อโอเคมันไม่ค่อย work นะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะ โอเคช่างมัน แต่ว่า ปัญหากับนาฬิกาเนี่ยนะครับมันก็เกี่ยวกับ navigation เพราะตอนนี้ navigation มันก็ คำนวณว่าเราจะไปถึง Gol แล้วก็ไปถึง9:41ไม่ใช่มันเที่ยงกว่าตอนนี้ <laughs> เราก็ต้องคำนวณว่าโอเคใช้เวลาอีกสัก2ชั่วโมง แล้วก็เราก็จะไปถึงสัก บ่าย2กว่าโอเคโอเคอย่างงี้ก็ได้ยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าผมก็เมื่อวานผมปิด voice control แล้วบอกว่าอ๋อมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับ voice control มันก็ลองเปิด voice control มันอาจจะส่งอะไรไปที่จีน sending data to China แล้วก็อาจจะได้นาฬิกาจากจีนไม่รู้นะครับแต่ว่าผมก็ลองนะครับ
I am here.
Open glove box
Are you sure that you want to open the window that much?
ฮะ Not the window,
I missed that. Are you sure that you want to open once more?
the glove box.
Say yes or no.
Open the glove.
Unfortunately, I can't help you with that yet.
Oh, yes. No นี่บ่เฮ้ย
Hi.
Open the glove box.
Are you sure that you want to open the window that much?
Yes.
All right.
เอาเอ้ย เอาอันนี้มันแปลกนะมัน reverse ถ้าเราจะขึ้นเราต้องดึงทางนี้ ดึงไปหาเรามันจะขึ้น ถ้าอีกทางหนึ่งมันจะลง โอ้ย นี่บ่เฮ้ย แล้วกดอีกที
Hey.
What is this shit?
Say that again.
This car is useless.
Please connect your phone and try again.
No. This car is no.
Hey.
This car is useless.
Say that again.
<laughs> Okay, never mind.
Last time. Try something like switch on driver seat heating.
No, go away.
Open the front left window.
Go away.
Sorry, I'm not sure what you mean.
โอเคช่างมันช่างมันเราขับไม่ต้องใช้อะไรก็ได้เราขับเองเราไม่ต้องใช้LCC เราไม่ต้องเปิดอะไรมันไม่มี glove box นะครับ <laughs> ไม่ต้องใช้โอเคโอเคอดทนอีกสัก 3-4 ชั่วโมงแล้วก็จะกลับบ้านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงจาก Gol นะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี่มันขึ้นมาในจอนี่นะว่ามันpreheating preconditioning battery for faster charging นะครับ แต่ว่าแปลกนะคือมันไม่ได้ใช้คำที่มันอยู่ในนี้นะครับอันนี้อะ battery temperature adjustment ไม่ใช่นะครับ <laughs> มันไม่ consistent นะมันไม่ใช้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็แปลกเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสีแดงนะครับ มันไม่ได้โชว์ว่าเรากำลัง preheat แบตเตอรี่นะครับ ในจอนี้ก็ไม่โชว์เลยนะครับ ในแบตเตอรี่อะไรนี้ก็ไม่โชว์ที่ไหนนะครับ ว่ามันกำลัง preheat แบตเตอรี่นอกจากที่เราเห็นที่มันขึ้นมาในจอ ถ้าเราไม่สังเกตนี่เราก็ไม่รู้นะมัน preheat แบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าเราเห็นใน Car Scan นะเพราะว่า inlet มันเป็น 34 องศา ตอนแรกมันเป็น 18 19 20 องศาตั้งนานนะครับ มันเพิ่งจะขึ้นตอนนี้นะครับ แล้วก็ผมก็รู้สึกได้ยินอะไรจากข้างหลังนี่นะครับ เหมือนกับว่ามันมีพัดลมอะไรก็ไม่รู้ข้างหลังนะครับ ก็มันคงจะมันอุ่นแบตเตอรี่แน่นอน แต่ว่า <laughs> มันไม่โชว์ที่ไหนนะครับแล้วแปลว่าเราก็คงจะชาร์จเร็วนะ มันคงไม่ cold gate ตอนเราไปถึง Gol นะครับ แต่ว่าตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 48%แล้วเราวิ่งไปได้สัก 165 กิโลเมตรที่มันน้อยกว่านั้นนะครับ เพราะว่ารถคันนี้มัน over report ระยะทางตั้ง 4%นะครับ แปลว่าเราวิ่งได้ 4%สั้นกว่านี้ แล้วก็ที่มันใช้ไฟฟ้านี่นะ 212 วัตต์เอาแต่ก็เราต้องบวก 4%นะครับ <laughs> แปลว่ามันกินไฟเยอะนะ มันก็ไม่ได้หนาวมากนะ-3 องศาไม่ค่อยหนาวมากนะครับ แล้วก็ถนนนี่มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ คือเราขับเร็วไม่ได้นะครับ ก็แปลว่าคันนี้นะ มันอาจจะวิ่งได้แค่ 300 กว่ากิโลเมตรนั่นนะถ้าเป็นหน้าหนาวแล้วก็เป็นถนนอย่างนี้นะ ถ้าเป็นซูเปอร์ไฮเวย์นี่แบบ 1,000 กิโลเมตรนี่ 200 กิโลเมตรมั้ง โอ้โห โอ้ อนุบาลนะครับ หรือว่าโรงเรียนนะครับเขาโทรมาบอกว่าอิซาเบลอ้วกนะบอกว่าโอ้ แล้วก็ อันนี้นี่ก็อิซาเบลกำลังนั่งเล่นอยู่อะไรนะครับที่โต๊ะแล้วก็อยู่ดีก็อ้วกนะผมก็ไม่รู้ทำไมนะปกติถ้าอ้วกนี่อาจจะเป็นเพราะว่ามี ขี้มูกนะผมก็มีขี้มูกนะครับช่วงนี้นะหลังจากกลับมา นอร์เวย์นะครับอิซาเบลก็เหมือนกันนะกลางคืนก็ไอหน่อยนะอาจจะเพราะมีขี้มูกมีอะไรนะ แต่ว่าอันนี้ก็แปลกนะคือ แค่นั่งอยู่ดีๆแล้วก็อ้วก แล้วก็โอเคเขาก็อยากจะให้เราไปรับนะครับ แอมอยู่ที่บ้านเยสเแต่ว่าไปรับไม่ได้นะครับผมก็ต้องไปรับนะแต่ว่าเราเพิ่งจะกลับรถนะครับยูเทิร์นนะ เราต้องใช้เวลาสัก2 ชั่วโมงนะครับก่อนเรากลับไปถึงบ้านนะครับ แล้วก็ทำไมเขาอยากใช้มารับเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับมันเป็น policy ว่าถ้าเด็กอ้วกเนี่ยเขาก็ไม่กลัวว่ามันจะติดคนอื่นได้ถ้าป่วยอะไรแต่ว่าอิซาเบลก็ไม่เป็นไข้ไม่ป่วยแล้วนะครับแค่มี คิดเตอร์หน่อยนะครับก็ โอเคก็ เวลาตอนนี้เราก็โอเคช่างมันเราไม่ต้องไป Gol มันไม่สำคัญที่ต้องไป Gol แล้วครับที่สำคัญคือเราก็ขับไปลองรถว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้อง คงต้องชาร์จมั้ง ใช่ตรงกลับไปบ้านไม่ได้นะครับไม่มีแบตเตอรี่พอนะ เราเพิ่งจะผ่าน Hønefoss นะครับตอนนี้เรามี 17% แบตเตอรี่นะครับ แล้วเราจะขับไปอีก 33 กิโลเมตรไปชาร์จที่ ปั๊มเชลนะครับ มันจะมี fast charge ที่โน่นนะรถมันเขาคำนวณว่าเรามี 10% แต่ว่า ตอนแรกตอนเรา navigate นะตอนจากนี้นะครับ มันก็บอกว่าเป็น 15% แล้วมันก็ค่อยๆลดลงลดลง <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจว่าเราจะมีไฟพอไหมเนี่ย แต่ว่าผมก็ได้คำนวณนะโอเคเราใช้ไฟสัก 200 หลังจากcorrect distance นะครับมันก็เป็นประมาณ 220 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรแล้วก็เรามี budget สัก 270 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรก็น่าจะได้นะครับเนี่ยนี่มันก็คำนวณว่าเราวิ่งได้ 52 กิโลเมตรแล้วเราก็ต้องวิ่งอีก 32 ก็ได้มั้งแต่ว่าที่นี่นอร์เวย์นี่มันคนเขาขับช้านะครับเนี่ย limit เป็น 80 นะครับแล้วก็ขับ 69 หรือว่าใช่จริง GPS เปลี่ยนเป็นประมาณ 64ไอ้65 66 นะครับ ก็ขับช้าหน่อยนะ แบตเตอรี่ก็ไม่ได้เย็นไปนะ เราปิด preheat ถึงตั้งนานนะครับ มันยังเป็น 23 องศา แล้วก็ inlet ก็ยังเป็น 27 เหมือนกับว่ามันกำลังจะอุ่นแบตเตอรี่ แต่ว่ามันก็แปลกนะ เพราะว่าคราวนี้เรา navigate ไปหา Shell นะครับ มันไม่ได้เตือนว่ามันจะกำลังอุ่นแบตเตอรี่นะ เราไม่อยากจะอุ่นแบตเตอรี่เผื่อว่ามันจะกินไฟเยอะไปนะครับ แล้วก็เราก็ได้ปิด battery temperature adjustment นะครับ ก็โอเค ยังไงก็ได้มั้ง แต่นี่น่ารำคาญนะครับ ตอนเรากดอันนี้นะ เพื่อที่จะ resume cruise control นะครับ หลายครั้งเรากดนะครับ โอเค ตอนนี้พอดีว่าตอนเราจะ test จะโชว์มันก็ work ดีนะครับ แต่ว่าหลายครั้งเรากดแล้วเนี่ยกดแล้วมันก็ come on มันไม่ resume cruise control นะครับ เออก็ผมก็ปกติผมก็จะถ้าเป็นรถคันอื่นนะครับ เรากดปุ๊บ มันก็จะ resume แล้วอันนี้มันใช้เวลานานมาก มัน sending data to China ไอ้น่ะ come on นี่ โอ้หลายครั้งนะมันหลายหลายอย่างนะกับ cruise control กับแบบอื่นนะครับ เราทำอะไรมันไม่ค่อยแบบไม่ค่อย register ว่าเรากดอะไรนะครับ เราต้องกดซ้ำหลายครั้งนะมันน่ารำคาญนะครับเนี่ยคุณต้องดูหลักนะครับ ก่อนเราจะกดอันนี้นะครับ จนถึง cruise control มัน work นั่นเนี่ย มันใช้เวลาสัก2วินาทีแล้วมั้งครับเนี่ยดูอีกทีนะอึ๊ะนั่น <laughs> ทำไมมันโคตรช้าเลยนะครับเอออย่างนี้นะเราจะ activate cruise control มันน่าจะ instant นะครับ เหมือนคันอื่นนะครับ กดปุ๊บ work ปั๊บ อันนี้นี่มันอะไรมันกำลังส่งอะไรไปจีนหรือว่าอะไรเนี่ยแบบโคตรช้าแล้วครับ บางทีผมก็แบบกดแล้วก็แบบไม่แน่ใจว่ากดแต่กดแล้วว่าแล้วก็กดซ้ำอีกแบบมัน <laughs> โอ้โหแบบโคตรช้าแล้วนะครับ โอเค เราใกล้จะถึงแล้วครับ ตอนนี้เราเหลือ 4%แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เราก็เหลือ 12 กิโลเมตรนะ แต่ว่ารถแปลกนะครับ คือเราจะลงดอยนะตอนนี้นะครับ แล้วก็มันก็คำนวณว่าเราจะเหลือ 3%ตอนนั้นไปถึงนะครับ มันน่าจะเป็น 5%นะ มันไม่ได้นับหรือว่าเราจะลงดอยอะมันแค่นับกิโลเมตรหรือว่ายังไงเนี่ย เออโอเค แล้วก็ตอนนี้ยังเห็นแล้วว่ามันมีกี่กิโลเมตรนะ 12 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวถ้าแบตเตอรี่มันลดลงถึง 2%แต่ว่าเราคงไม่ลดลงถึงขนาดนั้นนะครับ มันก็จะหยุดโชว์ว่าแบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ <laughs> แล้วก็มันก็หยุดโชว์ว่าเราวิ่งได้กี่กิโลเมตรนะครับ เรามาถึงที่ชาร์จนะครับ เราวิ่งไปได้ไม่ถึง 300 กิโลเมตรนะครับ เหลือ 12 กิโลเมตร หรือว่า 4%นะครับ แล้วก็เราใช้ไป 61.9 กิโลวัตต์ hour แปลว่าเราน่าจะมีสัก 64.5 กิโลวัตต์ hour ตอนเรา test Volvo EX30 เราได้ 65 กว่า แต่ว่ามันเป็นหน้าร้อนนะครับ โอเคแล้วตอนนี้แบตเตอรี่ก็อุ่นดีนะ 26 องศา แปลว่าเราน่าจะได้full speed นะครับ ตัวที่นี่มี Kempower นะครับ ไม่ได้เห็น Kempower นานๆนะครับ เสียดายว่าเมืองไทยเขาไม่ใช้ Kempower เพราะมันเป็นของยุโรปนะครับ แต่ว่าเนี่ย บริษัทที่เมืองไทยนะ Watch and Learn อันนี้นะครับเป็น card payment เรา tap card แล้วก็จ่ายนะครับ แต่ว่า โอ้โห 6.3 NOK ต่อกิโล มันประมาณ 19 บาทต่อกิโลวัตต์ hour นะครับ ที่นอร์เวย์นะTesla Supercharger กับ Ionity นี่สักครึ่งราคาของนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็ได้อู้156 กิโลวัตต์ โอ้โห สุดยอดเลย แล้วอันนี้นะครับมันดีนะคือ มันมี QR code นะ ถ้าเราสแกน QR code นะครับ เข้าไปในนี้นะ ถ้าเราถึงแม้ว่าเราไม่มีแอปนะครับ เราก็เข้าไปใน เว็บไซต์ของเนี่ย Kempower แล้วก็เห็นมันเป็นยังไงนะครับ และอันนี้เราไม่ต้องใครก็ได้สแกนนะครับ เราไม่ต้องการแอปเพราะว่าเราใช้ RFID หรือว่าถ้าเราใช้บัตรจ่ายเราก็แค่เข้าไปในนี้แล้วก็ดูได้ว่ามันชาร์จไปถึงไหนนะครับ แล้วก็อันนี้นะ Kempower อันนี้มันเป็น เนี่ย200 กิโลวัตต์นะครับ มันไม่มี power module อยู่ที่นี่ มันจะอยู่ที่ ไม่รู้ที่ไหนนะ อาจจะอยู่ฝั่งโน้นมั้ง มันจะอยู่ในตู้ที่ไหนที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มันมีหลาย power module มันก็แบ่งไปว่ารถคันนี้มันต้องการกี่ power module มันก็allocate แค่นั้นนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูใน detail นะครับ มันมีข้อมูลเยอะแล้วเนี่ย amp มันใช้ไม่รู้กี่ power module ว่ามันได้ allocate power module สำหรับ 436 amp แต่ว่าเราต้องการ 377 amp แล้วก็โวลต์นี่มันก็ขึ้นไปถึง 410 ไม่ใช่ มันต้องการ 410 ใช่ ตอนนี้ 41 นะครับสูงสุดตอนนี้มันเป็น 800 โวลต์ชาร์จนะครับ ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ใช่403เนี่ยว่า detail นี้ผมก็เคยเห็นเจอจอนี้นานๆนะครับ โคตรเลิศนะครับ เดี๋ยวเราจะ test อะไรอย่างนะครับ ถ้าเราเปิด Park and Comfort โอเค ปกติเราต้องการมากกว่า 20%แบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดประตูแล้วก็ยกตูดแล้วก็ปิดประตู โอ้ มัน work นะครับ คือมันไม่ดับเครื่องอุ่นนะครับ ถึงแม้ว่าเรามีต่ำกว่า 20%รถมันก็smart นะครับ มันรู้ว่าเรากำลังชาร์จที่ high power charger แล้วมันก็ปล่อยให้เราใช้ park and comfort ตอนแบตเตอรี่ต่ำกว่า 20%ได้อันนี้ดีมากนะครับ และที่ผ่านมา 2 เดือนนะครับ ผมก็ได้ enjoy อาหาร Thai นะครับลำดี แต่ว่าไส้กรอก Thai นี่ใช้ไม่ได้เลยครับ เหี่ยวเล็กจืดนะครับไส้กรอกนอร์เวย์นี่มันจะใหญ่ยาวนะครับ แล้วก็อร่อยดีนะเนี่ยอ๋อ โอเค เรามาถึงอนุบาลนะครับ ก็ได้รับอิซาเบลนะเมื่อกี้นี่เราใช้ Keep Climate On หรือว่าอะไรไม่รู้ฟีเจอร์นั่นนะครับ แต่ว่ามันแปลกนะครับ คือตอนเราไม่อยู่ในรถนะครับ รถเนี่ยนี่มันล็อกนะครับ มันจะเปิดไฟทิ้งไว้ ผมไม่เข้าใจนะ โอเค มันก็เปิดจออะไรทิ้งไว้ อันนั้นก็โอเค ก็สะดวกถ้าเราจะชาร์จอะไรในรถตอนเราไม่อยู่นะครับ แต่ว่าทำไมมันจะต้องเปิดไฟทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ยอันนี้มันเป็นกับรถจีนคันอื่นนะครับ BYD ก็เหมือนกันตอนเรากด รีโมทให้มันเปิดแอร์มันก็จะเปิดไฟทิ้งไว้ตอนรถมันเปิดแอร์นะครับ แล้วก็ MG ZS EV ตอนเราเปิดpreheating หรือว่าเปิดแอร์จากแอป มันก็จะเปิดไฟทิ้งไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเราปิดแล้วแอร์มันปิดเอง ไฟมันก็ดับเองนะครับ โอเคอิซาเบลก็สบายดีนะ ไม่เป็นไรหรอกอ้วกนิดหน่อยอ่ะ เด็กๆมันก็อ้วกตลอดนะ อิซาเบลหิวไหม หิว จะกินอยากกินอะไรอ่ะ
อยากกิน chicken
อยากกิน chicken อยากกินไก่ย่างไหม อ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อไก่ย่างนะ โอเคไปซื้อไก่ย่างที่เมนู ต้องไปเมนูก่อนนะอิซาเบล ฮะวันนี้ได้เล่นหิมะไหม อิซาเบลชอบเล่นหิมะอ่ะ
ไอ้บิวชอบวิ่งลงมา
อ๋อ <laughs> โอเค
เอลล่ากับมาเตยู
กับบันเตสกับเอลล่าอ๋อเป็นเพื่อนเพื่อนนะ
เอลล่า
เออ วันนี้เล่นสนุกไหมอ่ะ
กับดาลี
ก็ได้ดิ <laughs> เออโอเค
แก
เรามาถึงบ้านแล้วครับ <laughs> ฮะอิซาเบล ชอบไปขับรถกับ daddy ไหม ฮะอิซาเบลง่วงเหรอเนี่ยง่วงเหรอว่าตอนนี้มันยังมันอาจจะติดเวลาที่เมือง Thai อยู่นะ ตอนนี้มัน6 โมงเย็นแล้วก็6 โมงก็เป็นเที่ยงคืนนะ
ค่ะ
อิซาเบลง่วงไหม
แก
<laughs> อิซาเบลนี่ซนเหรอเมื่อกี้ไปเนี่ยอิซาเบลจับมันนี่ได้ไหม เนี่ย <laughs> ก็ห้อย <laughs> เล่น อันนี้มันแข็งแรงนะอิสเบลลองจับเนี่ยจับเนี่ย up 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 เนี่ยอ่ะอ่ะ อิสเบลถือไหมเนี่ย test ดูเนี่ยเห็นไหมรับน้ำหนักประมาณ 12 กิโลได้เลย <laughs> เอาเจ็บมืออ๋ออ๋อเจ็บมือใช่ไหมอ๋ออ่ะ
ต้องบาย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 
มันจะไม่ bye bye อ่ะอ่ะเดี๋ยวดิเป่าหน่อย
ไม่เป่า
ไม่เป่า
มันจะหายเอง
อ๋อมันจะหายเอง
ต้องนัดมือนะ
<laughs> อืมโอเค แต่ว่าเดี๋ยวคันนี้เอ้ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนสีด้วยนะชุบชุบเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นอย่างนี้ก็ได้สีขาว รถคันนี้เป็นยังไงครับ ก็สบายดีนะครับช่วงล่างดี แล้วอ๋อนั่นนั่นชอบเล่นไฟเนี่ยเดี๋ยวเอ้ยอย่าไปกด SOS อ๋ออย่ากด SOS <laughs> ก็ช่วงล่างดีนะครับ สบายดี รู้สึกเก็บเสียงได้โอเคนะครับ ไม่ใช่แบบสุดยอดแต่ว่าก็ดีนะครับ แล้วก็อะไรอีกอ่ะโอเคซอฟต์แวร์มันน่ารำคาญหน่อยนะตอนเราจะใช้ cruise control นี่ก็แบบบางที
จะกดไหม
โอเคโอเคโอเคเปลี่ยนสีไหมเห็นไหมเปลี่ยนสีไหมเนี่ยแล้วก็มันปรับแสงได้เนี่ยเออเลิศแล้วเอาว้าวเนี่ยเห็นไหมสไลด์ทางนี้เนี่ยสว่างสไลด์ทางนี้ แบบอ่ะลองไหมเอ๊ะแบบลองอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองสไลด์สไลด์ไปสไลด์ไป เออก็เนี่ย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  แล้วก็
นี่
เย้ เก่งมาก แล้วก็อะไรอีกอ่ะแต่ว่า
จะเอาสว่าง
ถ้าสว่างนี่ต้องสไลด์ขึ้นไปเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยสว่าง แต่ว่า auto steer ไม่ค่อย work ถ้าเป็นหิมะนะ แต่ว่าอันนี้มันคงไม่สำคัญสำหรับเมืองไทย แล้วก็อะไรกันแล้วก็วิ่งได้ไม่ค่อยไกลนะ แต่ว่าโอเคเป็นหน้าหนาวนะครับ WLTP เป็น 400 กิโลเมตร แล้วก็ตอนนี้นี่วิ่งได้แค่ 300 กิโลเมตร ก็ผิดหวังนิดหน่อยนะ ถ้าเป็นสัก350 ก็ดีนะ อันนี้เป็น 69 กิโลวัตต์อาวแบตเตอรี่นะครับ 65 กิโลวัตต์อาว net capacity แต่ว่าวิ่งได้แค่ 300 อี ถ้าเป็นเมืองไทยอาจจะเป็น 350 มั้ง แล้วก็ คันนี้มันอาจจะไม่ได้ เหมาะสำหรับคุณ ถ้าคุณต้องการรถที่มันมีที่เยอะหรือว่าวิ่งได้ไกล ถ้าอย่างนั้นนี่คงต้องซื้อคันอื่นนะครับ แต่นี่มันอาจจะเป็น ไลฟ์สไตล์มั้ง ใช่ไหมเหมือน Jaecoo 6 นะครับ อิสเบลชอบคันนี้ไหม อิสเบลชอบรถคันนี้อ่ะ ชอบ ชอบเหรออ่ะไปแอลปะปะ หึอิสเบลไปแอลปะฮะไปแอลกันได้ดีอ่ะ <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวเข้าบ้านไปกินเลย หาอะไรกิน กินไก่ย่าง เราได้ซื้อของอะไรนะ
เอ้ย เอ้ย
โอ้โอ้ปัตโต้เนี่ยเนี่ยช่วงนี้มีขี้เนี่ยเนี่ยมีขี้มูกโอเคโอเคอ่ะอ่ะเดี๋ยวได้เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยช่วงนี้มีขี้มูกอ่ะแต่ต้องเช็ดขี้มูกเนี่ย อันนี้อาจจะหาเพราะว่าเป็นขี้มูกนะครับเนี่ยโอเคอ่ะได้ดีเช็ดแล้วเช็ดแล้วครับอ่ะ เดี๋ยวเอาเข้าบ้านเอาไปทิ้งที่บ้านอ่ะเดี๋ยวเข้าบ้านนะใช่ไหม อ่ะโอเคนั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณ
ได้ดินนะได้ดินนะ
<laughs> ขอบคุณที่คุณดูไปด้วยนะ แล้วก็เขาก็ประกันใหม่ สวัสดีครับอิสเบน bye bye เข้ามา bye bye
บ๊ายบา
bye เปิ้ล
ย
Bye bye เอ้ยเก่งมาก <laughs>